สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar ออนไลน์ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตการแข่งขันในรอบชิงอันดับสามค่ะ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นเกมที่ทีมชาติโครเอเชียค่ะ เจอกับทีมชาติโมร็อกโก เกมนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดวลกันสนุกในทุกนาทีนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าโครเอเชียนี้จะทำได้ดีในครึ่งแรกค่ะ จนนำโมร็อกโกไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ แต่ในครึ่งหลังค่ะ ถึงแม้ว่าโมร็อกโกจะยิงประตูเพิ่มไม่ได้ แต่ก็สามารถสร้างความหนักใจให้กับทีมโครเอเชียได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยมาดูจากสถิติการครองบอลที่ใกล้เคียงกันที่ ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวนการยิงประตูที่ สิบสองต่อเก้า ครั้งค่ะ และการยิงเข้ากรอบที่ สี่ต่อสอง ครั้ง ทำให้เกมที่ดูจะไม่มีความหมายนี้ แต่ขุนพลของทั้งสองฝ่ายก็ต่อกรกันอย่างเต็มที่นะคะ และก็เป็นทางโครเอเชียค่ะรองแชมป์โลกจากปี สองพันสิบแปด ที่สามารถคว้าอันดับสามไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะซึ่งหลังจากเกมชิงชนะเลิศอันดับสามนะคะ ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ คิริยัน เอ็มบัปเป้ จากทีมชาติฝรั่งเศสทำได้ ห้า ประตู ลิโอเนล เมสซี่ จากทีมชาติอาร์เจนตินาทำได้ ห้า ประตู โอลิเวีย ชิรู จากทีมชาติฝรั่งเศสทำได้ สี่ ประตู ฮูเลียน อัลวาเรส จากทีมชาติอาร์เจนตินาทำได้ สี่ ประตูและกอนซาโล รามอส จากทีมชาติโปรตุเกสทำได้ สาม ประตูค่ะ และในค่ำคืนนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม ก็จะเป็นนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเป็นการพบกันของทีมชาติอาร์เจนตินา ที่ดุดันแบบไม่เกรงใจใครค่ะ และทีมชาติฝรั่งเศสที่จัดหนักจัดเต็มคาราเบล ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี ช่อง True for You ช่อง True Sport สองเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ